คุณคิดว่า คุณค่าของคนเราวัดกันที่อะไร หลายคนส่วนใหญ่คิดว่า ตำแหน่งที่สูงกว่า บางคนคิดว่า ฐานะที่มั่นคงกว่า บางคนบอกว่า ความรู้ที่มากกว่า หรือคุณคิดว่า อำนาจที่มากกว่า
ทีหลังคุณระวังสิการทำงานน่ะ มันไม่ใช่ที่คุณจะทำเล่นๆนะ
ค่าของคนเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีมากกว่าคนอื่น อาจไม่ได้อยู่ที่ผลของงานเสมอไป ที่จริง คุณค่าของเราขึ้นอยู่กับ การมีน้ำใจให้กัน การใส่ใจเอื้ออาทร การช่วยเหลือดูแลกันและกัน การเป็นคนมีค่า ไม่ยากและไม่แพง แค่ลงแรงทำตั้งแต่วันนี้ อย่าให้สิ่งรอบข้างกำหนดคุณค่าที่คุณมี เพราะโลกนี้ต้องการคนเช่นคุณ